ผมไปเที่ยวหมู่บ้านบนดอยทางเหนือมาครับ บรรยากาศดีมาก ชาวบ้านก็ใจดี แต่ก่อนกลับ คนเฒ่าคนแก่เตือนผมเรื่องหนึ่ง เน้นย้ำนักหนาว่าอย่าแตะต้องเครื่องรางบางอย่าง "ไอ้หนุ่ม ถ้าเจอเครื่องรางเก่าๆ แปลกๆ อย่าไปจับต้องนะ" ปู่บอกผมด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่รับปากไป แต่ระหว่างเดินเล่น ผมก็เจอกับกระท่อมร้างหลังหนึ่ง ดูจากสภาพน่าจะเก่าแก่มาก ผมเลยเข้าไปดูข้างใน ทันใดนั้น สายตาผมก็ไปสะดุดกับสร้อยคอเส้นหนึ่ง ทำจากกระดูกสัตว์ เลี่ยมด้วยโลหะดำ มันดูน่าสนใจ ผมเลยหยิบมันขึ้นมา ทันทีที่มือผมสัมผัสสร้อย ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็แล่นเข้าสู่ร่างกาย ผมรีบวางสร้อยลงแทบไม่ทัน แล้วรีบออกจากกระท่อมนั้น คืนนั้นผมฝันร้ายทั้งคืน เห็นเงาดำๆ วิ่งไล่ตาม พยายามจะคว้าตัวผม ตื่นเช้ามา ผมรู้สึกไม่สบาย เหมือนมีอะไรบางอย่างตามผมมา ผมรีบกลับไปหาปู่ที่หมู่บ้าน เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ปู่มองหน้าผมด้วยสีหน้ากังวล "สวยแล้วไอ้หนุ่ม แกไปแตะต้องของไม่ควรแตะเข้าให้แล้ว" ปู่บอกว่าสร้อยเส้นนั้นเป็นของเก่าแก่ มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ การที่ผมไปแตะต้องมัน ทำให้วิญญาณนั้นตามมา ผมต้องทำพิธีขับไล่เท่านั้น สุดท้ายผมต้องทำพิธีใหญ่โตกว่าจะหลุดพ้นจากวิญญาณร้ายนั้นได้ ตั้งแต่นั้นมาผมก็จำขึ้นใจเลยว่า คำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โดยเฉพาะเรื่องเครื่องรางอาถรรพ์เนี่ย อย่าไปแตะต้องเด็ดขาด